สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ครับ ช่องไทยอีสานบ้านเฮานะครับ แฟนเพจ Facebook ช่องไทยอีสานบ้านเฮาแล้วก็ TikTok ช่องไทยอีสานบ้านเฮาครับพี่น้องวันนี้นะผมคู่กรุงครับทีมงานไทยอีสานบ้านเฮานะครับก็ได้มีโอกาสเดินทางมาถ่ายทำครับการ หว่านแหนะพี่น้องมื้อนี้หว่านแห บริเวณ ประตูระบายน้ำนะครับ หนองเรือนะครับ นี่ครับบ้านกุดแคนอำเภอหนองเรือครับพี่น้องเป็นลำน้ำเชิญครับพี่น้องเดี๋ยวมาลุ้นกันครับ การ หว่านแหเรือกับ แหแพครับพี่น้องมื้อนี้ นะครับสิเป็นจังไดครับมาลุ้นกันนะพี่น้องครับมีหลายลำอยู่ครับมื้อนี้นะครับเอา นี่ครับได้หลายแล้วกำลังทยอยเอาปลาใส่ถุงนี่ครับเอาไปแช่น้ำแข็งไปเรื่อยๆแล้วพี่น้อง ได้แล้วก็เอาไปแช่ไปนอกน้ำแข็งไว้ครับ แต่ละแหนะครับเป็นทา ว่านนะครับว่านแห บรรยากาศครับหาอยู่หากินครับผม ลงมาแล้วพี่น้อง3 2 1จวดครับพี่น้องเอามาลุ้นกันตอนเป็น ห่าวแล้วครับตอนนี้ลงมา2ลำครับ หลังจากปลดปลาเรียบร้อยนะครับลงมาแล้วนะครับนี่ครับลำที่2ครับ มีแหเรือครับแห เรือยาวครับเรืออีโปงครับแล้วก็มีแพน้ำ นะครับมานี่เอา ลุ้นกันครับสิเป็นยังไง นะครับอันนี้ก็กำลังสิวานครับพี่น้องฟังคุณกำลังสิห่าว นะครับ สองลำครับผม ลงมาแล้วครับ เอาห่าวขึ้นมาพี่น้องไล่ขึ้นมาเบิ่งเนี่ยพี่น้องติดขึ้นมาพี่น้องติดขึ้นมาบักหลายเลยพี่น้องจังหวะนี้น่าจะหลายครับพี่น้อง จังหวะนี้ครับเบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งเอาเบิ่งเอาเบิ่งเอา อู้ยเห็นบ่เนาะเห็นบ่เนาะพี่น้องอืดนี่แหละครับผม จังหวะแรกของคลิปนี้ครับ ทางพุ่นตั้งลำมาอีกแล้วพี่น้อง3 2 1จวดเอา ฟังพุ่นกาด ลงมาแล้วครับ เอาสาวคือสาวเร็วแต่พี่น้องสาวเร็วถือว่าพี่น้องบ่เบิ่งสาวเร็วก็ถือคือเก่านั่นละถือคือเก่าพี่น้องถือคือเก่าพุ่นละครับ เอาเบิ่งกันครับตอนเพิ่นยกขึ้นสิหลายส่ำใด เพิ่มเอาได้อยู่ครับพี่น้องเอาไปเบิ่งลำต่อไปครับ ลำนี้อู้ได้ช็อตสวยๆครับพี่น้องลำนี้สวยงามมากครับเห็นชัดเจนมากครับผม ไหลขึ้นมาครับเป็น10แล้วพี่น้องเป็น10แล้วเอาไหลขึ้นครับไหลขึ้น สวดอ้าว พอได้ปิ้งครับพี่น้อง ฮึบโอ้จังหวะนี้ครับได้หลายครับผม เอา หลังจากที่พูนเป็นว่านอยู่ข้างหน้าบัดนี้พี่น้องสาวไหลลงมาเรื่อยๆครับประมาณเกือบ 40-50 เมตรพุ่นละเพิ่นจังมาหาวพี่น้อง เอาผลที่ได้ก็เป็นแบบนี้แหล้วพี่น้องอาญาจังซี่แหละครับ ฟังพุ่นก็กำลังหว่านลงไปครับพี่น้องเฮิมนี่ครับ แค่นี้ถือดีครับพี่น้อง สาวยังเร็วครับพี่น้องเอา ได้คือเก่าครับ อู้จังหวะนี้ครับพี่น้อง ปาดเข่าลายครับ ถือว่าคักอยู่ครับผม ครับหวานแล้วก็พายเข้าไปฟังหมดแล้วพี่น้องไปปลดก้อนนะครับจะออกมาไหมครับ อู้จังหวะนี้ครับพี่น้องอืดเฮิม เขาคักเขาเนี่ยครับจังหวะนี้ครับ ช็อตสวยๆครับพี่น้องช็อตสวยๆ แหเรือครับพี่น้องแหเรือนะครับ เขาคักอยู่ครับพี่น้องจังหวะนี้ครับผมเอา บรรยากาศครับผม เดี๋ยวมารอลุ้นอีก นะครับว่า แต่ละแหสิเป็นยังไงนะพี่น้องเด้อนะครับ เอาสาวขึ้นมาจังหวะนี้ครับพี่น้องสาวขึ้นมาครับสาวสาวสาวครับ อาญาบ่อาญาคือเก่าครับผม เอา ไปพุ่นครับแหแพครับ บัดนี้แหเรือครับเรือโปงครับ เรือโปงครับพี่น้อง สาวขึ้นมาให้กันครับ เอาเขาบ่ เอาพอได้อยู่พี่น้อง บ่รู้ว่ามันของหยังน่าจะของแล้วพี่น้องแห ฟันกันอยู่ ทางมันก็ หว่านลงไปแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวรอลุ้นตอนบนห้าวครับ หว่านลงไปเรียบร้อยแล้ว นี่ครับพี่น้องพอได้ครับ จังหวะพอได้ก็ประมาณนี้ครับพี่น้องสำหรับ การ หว่านแหมานี่ครับ พอได้อยู่ สาวขึ้นมาครับพี่น้องสาวขึ้นมา เห็นแล้วพี่น้องเห็นหลายแล้วครับพี่น้องเอ้ยสวยๆครับจังหวะสวยๆเลยพี่น้องเนี่ย หว่านแหครับ เอาหมานอยู่ครับจังหวะนี้ครับ มาแล้วครับแหนี่ครับพี่น้อง แหนี่กับหมานนะพี่น้องได้เรือลำนี้ครับหมานที่กันครับ เบิ่งกันพี่น้องเอาเห็นบ่เห็นบ่เอ้ย เอา อาจจะบังนิดหน่อยครับเพิ่นหันหลังมาพอดีครับพี่น้อง เอา ก็เป็นบรรยากาศครับการหว่านแหเรือครับ บ่ว่าจะเป็นแหเรือยาวครับเรืออีโปงเรือแพล่ะพี่น้อง บริเวณประตูระบายน้ำ หนองเรือนะครับบ้านกุดแคนตำบลโนนทองอำเภอหนองเรือจังหวัด ขอนแก่นครับพี่น้องมื้อนี้ก็ถือว่าได้กันแน่อยู่นะครับอาจจะบ่นั่นโพปานใดแต่ว่าก็ถือว่าถือดีอยู่เด้อพี่น้องครับผมเอาขอบคุณ FC ครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์น้องครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ